สวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการขยายข่าว 1 นาทีนะครับ 1 นาทีในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ PC Game Pass นั่นเอง ซึ่ง Microsoft นะครับประกาศเปิดให้บริการ PC Game Pass ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ มีเกมคุณภาพมากกว่า 100 เกมเลยทีเดียว ซึ่งเท่าที่ผมลองเข้าไปดูในแอป Xbox นะครับ มันก็มีประมาณ 401 เกมนะครับ เท่าที่ผมลองไปดูนะ ณ เวลาที่ผมเปิดดูนะ ตอนนี้ก็คือวันที่ 22 เมษายนนั่นเองนะครับ ซึ่งค่าบริการเนี่ยจะอยู่ที่ 29 บาทใน 3 เดือนแรกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เดือนถัดไปก็จะเป็น 99 บาทต่อเดือนไปเรื่อยๆนะครับ ใน PC Game Pass เนี่ยมันก็จะมีสมาชิก EA Play ให้ด้วยนะครับ ก็คือพวกเกมที่มันอยู่ใน EA Play อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีด้วยนะครับ มีเกมเยอะพอสมควรเลยก็คือค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ไม่ได้เป็น beta เหมือนวันก่อนๆแล้ว เพราะว่าวันก่อนๆคือผมลองไปทำแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวเกมเมอร์เนาะโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการขยายข่าว1นาทีในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ